อันยองสวัสดีครับผมอยู่กับตั้งนี่นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราอยู่ในคลิป Roblox คลิปที่สองนั่นเองนะครับผมซึ่งในครั้งนี้นะครับ ผมจะมาสอนทำไฟบล็อกให้แสงสว่างนะครับผมในห้องนี้นะครับผมมันจะมืดนะฮะมืด ซึ่งผมจะทำการเพิ่มบล็อกแสงเข้าไปนะครับผมก่อนเรามาเพิ่มบล็อกแสงนะฮะโอเคนะครับ เราจะต้องสร้าง part ขึ้นมาหนึ่ง part กับ part part ก่อนครับแล้วผมจะทำเป็นบล็อกแบบนี้แล้วกันนะ เป็นโคมไฟแบบนี้นะฮะ แล้วก็เล็กๆอะไรอย่างนี้ ผมทำเป็นสีเหลืองปรับวัตถุดิบวัตถุดิบเป็นนีออนนะครับผม ต่อมานะครับผมจะกดบวกไปที่ part ผมขอตั้งชื่อ part นะครับ ผมจะตั้งชื่อ part ว่าอ่า light แล้วกันนะครับ อันนี้ไม่จำเป็นต้องตั้ง ตั้งก็ได้ไม่ตั้งก็ได้ มันจะขึ้นอยู่ในปัจจัยนี้ครับ คุณคุณกดรูปบวกนะพอคุณเอานิ้วมาชี้ที่ light คุณกดรูปบวกนะครับ กดปุ๊บ กด กด เออ แล้วคุณก็พิมพ์ อันนี้มันจะไม่ขึ้นหน้าจอคุณนะ แต่ผมขึ้นนะ ให้คุณพิมพ์หาคำว่า point light นะครับผม point light เมื่อคุณหา point light ได้จะเป็นชื่อแบบนี้เลยนะ คุณสามารถปรับสีได้ ผมไปอยู่ในที่มืดก่อนแป๊บนึงนะฮะ ผมไปเลือกในที่มืด อ่า นี่ครับ ความสว่างนะครับ คุณสามารถปรับระยะความสว่างได้ นี่ระยะความสว่าง ผมว่าผมแนะนำนะครับ ให้ความสว่างอยู่ที่ห้าประมาณสามถึงห้าแต่ผมเอาสามนะครับ แล้วก็ color นี่เป็นสีอะไรก็ได้ คุณจะเอาแบบดิสโก้เทคกับปูโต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 อันนี้ไม่ได้ อันนี้ผมแซวเล่นนะฮะ แล้วก็ range range คือระยะทางนะครับผม ถ้าปรับหกสิบเลยก็จะแบบ ว้าว อะไรเงี้ย แล้วก็เออลืมบอกนะครับว่ามันทะลุ part ด้วยนะครับ ต้องถ้าจะปรับอะไรระวังด้วยนะครับผมผมจะปรับสักประมาณเก้าแล้วกันนะครับผม ต่อมานะครับ เราก็จะลองกดเนี่ยครับ ก็จะเสร็จแล้วครับ นี่คือบล็อกไฟนะครับผม เนี่ยแค่นี้เองนะครับบล็อกไฟ บล็อกไฟเนี่ยบล็อกไฟนะฮะ ได้แล้วครับแสง เนี่ยมันก็จะแบบอะไรเงี้ย แล้วก็การที่คุณทำแบบอะไรเงี้ยนะฮะระวังแสงทะลุนะฮะ แสงทะลุได้นะฮะ ตอนนี้ผมพูดไปแล้วนะฮะไว้ตรงนี้แสงก็จะทะลุออกมาได้นะครับผม ยิ่งขนาดวัตถุสูงนะ point light ก็จะสูงขึ้นด้วยนะครับผม เนี่ยมันก็จะทะลุออกมานะฮะ โอเค ก็คลิปนี้ง่ายนิดเดียวนะครับผม เนี่ยแค่นี้เองนะฮะ ง่ายมากนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ โอเค บาย